สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับประจำในวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ต่อจากนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งจะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายในสัปดาห์นี้ก็จะมีดาวพระศุกร์และดาวพระพุธศุกร์ย้ายวันที่ 21 พฤษภาคม 67 นะครับบ่าย 2:24 น.ดาวพุธเสริฐวิ่งอย่างรวดเร็วนะครับในวันที่ 25 พฤษภาคม 67 เวลาบ่ายโมง 14 นาทีนะครับดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับหลายท่านที่ติดต่อมาดูดวงชะตาเสริมดวงนะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะบางคนก็มาดูฤกษ์ผ่าคลอดออกรถขึ้นบ้านใหม่บ้างนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนนะครับแล้วก็คุณแม่แห่งความร่ำรวย นะแหมขอบคุณมากคุณแม่จะซื้อแป้งตังงูให้ <laughs> เดี๋ยวก็หมดร้อนแล้วครับ นี่ไงอิทธิพลดวงดาวเนี่ยเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้ว อีกไม่นาน นะครับก็ต้องขอขอบคุณขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปนะครับถ้าคุณแม่สามารถที่จะปรับปรุงฮวงจุ้ยนะสามารถย้ายครัวได้ นะครับตำแหน่งครัวเนี่ยนะฮะย้ายไปอยู่สีแดงๆให้หมด นะครับไอ้ตำแหน่งที่ดีๆก็ดันไปเป็นครัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาตำแหน่งที่ดีมาใช้ประโยชน์ดีกว่าเป็นห้องทำงานออฟฟิศนู่นนี่นั่น นะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับสังคมเชิดหน้าชูตา นะคู่ครองรักใคร่กันดีนะครับนะถ้าท่านใดสนใจจะดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะครับพฤหัสเข้าสู่ภพปุตตะ นะถือว่าคุณเนี่ยเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์เนี่ยชีวิตก็จะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรในดวงชะตาของคุณ นะครับมีโอกาสที่ในเรื่องของสังคมใหม่ๆ นะและดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงนี้เดี๋ยวพอดาวศุกร์ย้ายดาวพุธก็ตาม นะครับเสริฐอย่างรวดเร็วศุกร์เข้าสู่ภพปุตตะเป็นเกษตรหมายถึงบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกคุณเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นะครับในเรื่องของการงานก็มั่นคงจะมีงานใหม่ๆนู่นนี่นั่นชาวราศีมังกรคุณจะต้องจับจุดให้ดีนะ ทำให้ดีตรงกับดวงชะตาของคุณว่าอะไรทำได้ไม่ได้ นะครับ นะเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่ใหม่ดีๆใหม่ๆเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณให้ดูให้ดีนะในเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณก็จะปล่อยให้มันผ่านไป นะครับน่าอาจจะเป็นบทเรียนต่างๆที่มันเสียหายมีอุปสรรคขาดทุน และในช่วงจังหวะสัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์การจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแก้ไขในเรื่องของระบบทางด้านการเงินใหม่ นะครับคุณอาจจะต้องทำบัญชีให้ดีรายรับรายจ่ายนะครับการติดต่อระบบธนาคารอะไรเนี่ยการโอนเงิน นะครับต่างๆก็ต้องให้รอบคอบให้มากนะส่วนในเรื่องของความรักของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับอย่าไปพึ่งคาดหวังนะถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของความรักช่วงนี้เนี่ยนะครับ มันยังไม่ค่อยดีนะครับอาจจะยังไม่กลับมานะเพราะฉะนั้นก็อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันดีที่สุดในเรื่องของความรักของคุณ นะต้องประคับประคองในดวงชะตาของคุณเอาเวลาไปลุยในเรื่องของการงานดีกว่านะครับคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่คุณต้องเลือกให้ถูก นะครับในสายงานอาชีพและตรงกับดวงชะตาคุณว่าอะไรทำได้หรือทำไม่ได้ ของชาวราศีมังกร นะครับแต่การเงินก็ยังดีอยู่นะ โอเคนะครับถ้าใดสนใจจะดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ